เลาะตลาดแลงวันศุกร์พี่น้องเอ้ย ตลาดแลงวันศุกร์ บ้านน้อยจอมศรี ตลาดแลงวันศุกร์บ้านน้อยจอมศรี
เฮ็ดขายเนี่ยพี่เอ้ยถุงละเก้าถุงละโลจ้ะ
อ๋อคือยิ้มงามแต่ว่า
มาเด้อ
อันก้นหรือบ่มัน
ยิ้มงามตัวแขวบ่มี ฟังดูแล
คือยิ้มงามแต่เนาะบัดนี้
แขวบ่มี
ก้นหรือบ่มันค่ะ
ยังบ่มาได้ถามมัน ยิ้มเสร็จจอเนี่ย
โอ้ยิ้มใส่จอนี่ก็ดิ ป้าหมหอย
มาจะใส่เด่น
หอยจ้าหอย
อ๋อ ฮะมาโดนแล้วบ่ล่ะ
โดนแล้วสิเมื่อแล้ว มาจะใส่เด่น
มาแต่เพื่อนแล้วสิไปหน้า
บ่ปลูกยังแน่อยู่หน้าดิ
พอดี มีหลายอย่าง
เต็มหมดแล้ว
ก็เลยมาแวะเบิ่งบ่ได้มาถ่ายโดน
เออ
แล้วลองเบิ่งสะดอกว่าถ่ายเอาพี่น้องเนี่ยว่าสะดอกว่า
มาจังซี่ล่ะ
เอาเอาเอา มาหอยมาหอย
มาหอยมาหอย
โอ้ยเนาะ ใจมันคน
ก็เอามาจากกี่บาทสักอัน
ถ่ายไปเผยแพร่ให้พี่น้องรู้จักตลาด ตลาดแลงบ้านน้อยเฮา อืม
อ่าอัน
พี่พี่ผู้ออกกล้องดูนี่
แล้วอัน
แถม
โอ้ อันนี้ไม่ยังอันนั้น
คน
อันนี้สอดใส่สิบบาท
คนบ่คนบ่ขี้ที่รูปร่าง
นะ
สิบบาท
พวงนี่
จ้ะ
อืม
เออเอาสัน
อ่า
เออน่ะได้แล้วขนม
ค่ะ กล้วยเด้ค่ะอันละสิบห้าบาทนี่
คนบ่ขี้ที่รูปร่าง
หวานเหลืองบักเขือเหลืองก็มีอยู่เด้อเด้อเด้อ
ฮะ ไหน
กล้วยเขียวไปดอก เที่ยงคืนบอกกล้วยหอมมันมันบ่มีหนา
เจ้าบาท
ละสิบห้าอันคืน
อันนี้สิบห้าบ่
จ้ะ
อ๋อ อ๋อกล้วยหอมเขียว
เออ
โอ้ย
เออเอาเอามาสิบห้า
นักของคนตักไว้
เออเออเออคือของ
มะเขือเหลืองค่ะมะเขือเหลืองค่ะ
ของสั่งเป่า
<laughs> พอดี เออ
ของสั่งเป่าหรือของอยู่สวนนี่
เออ
โอ้ย
วัดฟันสุก
ของกินอีสานบ้านเฮาสุดยอด มีทุกอย่าง
เออ
โอ้ย เอาเอาเอา
ต่างทอนก่อนเด้อ
ทอน
คนอายุมั่นขวัญยืน ตลาดแลงบ้านน้อยทุกวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อตลาดแลงบ้านน้อยทุกวันศุกร์กล้วยก็งาม นะครับ
เออมาเล่น
ตลาดแลงวันศุกร์ ผู้เจ้ใหญ่ก็ดีใกล้เด้บ่เอามาบ่มื้อนี้
หมดละ
อีหลีเนาะเบิดแล้วบ่นี่ข่าวเรียบร้อย
ยังบ่ยังยังตัวเดียวนั่นล่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยนี่ ร้อยห้าสิบ
ใกล้แปะใกล้แปะโต
ไก่แปดตัว
น้ำผึ้งก็มีนี่
บ่น้ำผึ้งก็มีแท้บ่
แท้ด่าง
ในเฮือนในสวนหั่นล่ะวะอ๋อจัก
ด่างหมดแล้วด่างมัน
จัก จักบาทนี่
ร้อยหนึ่ง
โอ้ของแท้คู่นี่ฮะ อันละห้าสิบ
อันไหน
อันละห้าสิบบาทบ่
ขวดละร้อย
โอ้คู่ละร้อย
ขวดละร้อย
เขา ข้าวกล้ำก็มีบาทนี่
เขากำก็มี มะเขือกำก็มี
สุดยอดอาหาร อันนี้ก็ดำ โอ้ยมีแต่ของดีเว้ยนี่เนาะปอ
บอกมาขายบอก
ปอ
พักพักส่วนเพื่อนคือบอกมาขายล่ะ
คู่ละหนึ่งร้อย
จ้ะ
น้ำผึ้งสด
เพิ่งสด
อันนี้ไก่บ้าน
เพราะว่ามันเพราะว่ามันสี่ขวดมันจะได้ขวดใหญ่หนึ่ง
อ๋อ
ขวดใหญ่อะขวดละสี่ร้อย
อันนี้ของใครอันนี้
ค่อยนี่
บอกโอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาเอา
บวบ
ขายดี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 เออโอ้ขามแปรตำแซ่บด้วยนี่
คาเฟ่ก็มีนี่ สิบบาท
ในสวนละวันนี้ก็ดี
ในสวนในหลังกี่แก้ว
ถุงละสิบบาท
เออ
มาดิ
โอ
นี่ในหลังกี่แก้ว
้ หลังลงสีคุณ
ในหลังสี่
ถุงละสิบบาท
สิบบาท
<laughs>
บวกกับสิบบาท
เออ มีแต่อาหารบำรุงอย่างดี
เออ
โอ้ยคุณยายคุณยายอย่างน้อยนี่
ยายรอน
ยายหลอน <laughs> ยายเล่บ่อันนี้
ยายสั้นน่ะนะ
โอ้ยายสั้นแล้วยายเล่
ยายสั้น
ยายสั้น สั้นโอ้อันนี้ยายร้อน
เออ รอนน่ะเนี่ย เออ
อันนั้นยายแดง <laughs> ไผเนาะบ่ค่อยหูจักไอ้เดี๋ยวผมก็ดี ผมก็เพิ่งออกตัวได้นี่ออกตัวสังคมได้นี่
เห็นมันคือบอกมาขายแต่พักอยู่สวนนะ
<laughs> เอออยู่ไสกว่า
พักอยู่สวนคือบอกมาขาย
พักอยู่สวน บ่มีผู้ใดอยากอันเฮ็ดมีแต่ปลูกปะทิ่มไว้เบิ่งซื่อๆเดียวนี่
มาขายแล้วแหละ
ไอ้ไอ้อันนั้นน่ะตะไคร้หั่นจนสิขึ้นอันนั้นว่าล่ะ
โคน สิลงเพชรลงใหญ่คือบ่สู้บ่
เออขึ้นโพน มันได้ปีนึงอะนะ
ถ้าได้ปีแล้วคุณโคน
ได้ปีแล้วขึ้นโพนล่ะ ไปเอาขี้งัวกับขี้แกบ สวนเพิ่นนั่นแหละ <laughs> ไปใส่บำรุง เดี๋ยวเมื่อใดอันเปิดสวนสิเชิญไป เล่นน้ำอยู่เอายกคู่ไปสันเข้าสันปลาแล้วเชิญไปเบิ่งสวน เด้อ <laughs> โอ้ได้การได้การ ตลาดแลงวันศุกร์บ้านน้อยจอมศรีมีทุกมื้อวันศุกร์ ส้มผัก หมกพริก ว่ายบ่บ่เป็นแล้วว่าเบาหวานนี่
บ่เป็น
บ่เป็นหู คนมีบุญหรือเบ้อ ความดันเด้
เป็น
เป็นอยู่สูงหรือปกติ
สูงอยู่แต่กินยาประจำ
อ๋อ อ๋อ
กินยาโรงพยาบาลประจำนะ
อันนั้น ไขมันเด้
ไขมันก็เป็น
โอ้แสดงว่าเรากินประจำเนาะบ่ผิด ตอนนี้ก็กินประจำคือกันล่ะ <laughs> โอ้สุดยอดโอ้ อันนี้เป็นเครื่องอันนั้น โอ้ อาหารประเภทนี้นะครับ ตลาดนัดตลาดนัด บ่ได้เอามักสีดามาขายบ่ <laughs> บ่ได้เอามักสีดามาขายเนาะ <laughs> ทีนี้นี่แม่นบอกมักสีดาเพิ่น นี่วะ <laughs> จักโลนี่จักโล จักโล โอ้ กิมจู กิมจูผู้ใหญ่บ้านกิมจูผู้ใหญ่บ้าน กิมจูผู้ใหญ่บ้านอันนี้หมักซลี่ หลายสิ่งหลายอย่างโอ้ยมันใช่กัน ในการในการในการ เอามือแรงแล้วเขาเบิ้งเด้อมือแรงสิเปิดให้เบิ้ง ช่อง YouTube เด้อเบิ้งเอาเด้อ
แรงระวัง
ผู้ใดสีงาม ผู้ใดสีงามบ่งาม
ยูทูบอ่ะติ
มีแต่ทิศตนล่ะมีแต่ทิศตนแล้วบ่ให้ <laughs> ทิศตนแล้วบ่เบิ่งอย่างเดียว อ่าอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งโหลดช่อง YouTube เด้อ อ่าสวัสดีครับ ตลาดแลงวันศุกร์บ้านน้อยจอมศรีพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อให้นะยาซื้อให้น้ำแน่ ซื้อให้แน่หอยกระตุกละยี่สิบค่ะถุงละโล